ปั่นเพื่อสุขภาพ ทางราบริมอ่าง สร้างสุขไปด้วยกัน ไปอากาศเย็นๆไปด้วยกัน สูดโอโซนยามเช้า ที่อ่างบางพระไปด้วยกัน ฟังเสียงนกร้องไปด้วยกัน เยี่ยมมากๆเลย รูปแบบของการออกกำลังกายดูแลสุขภาพ เคมีตรงกันเรามาจอยกันในรูปแบบของการปั่นจักรยานนะครับ คนที่ชอบวิ่งก็วิ่ง คนที่ชอบเดินก็เดิน แต่เราชอบปั่นนะครับ ปั่นบ้าง เดินวิ่งเทรลบ้าง หลากหลาย หลากหลายเพื่อสุขภาพ แต่หลักๆก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีไหนก็ดีเพื่อสุขภาพของตัวเราเองทั้งหมดนะครับ แต่พวกเราชอบปั่นจักรยาน ได้ระยะทางที่ไกลขึ้น แล้วก็จะทึ่งกับตัวเลขไมล์ที่เห็นว่าออกมาเป็นหลายกิโล ไม่ใช่บิดมอเตอร์ไซค์มา ไม่ใช่เหยียบคันเร่งรถยนต์มา แต่มาด้วยแรงของตัวเราเอง เราจะทึ่งสิ่งที่ได้ตามมาคือสุขภาพนะฮะ ปั่นบ่อยๆ แข็งแรง แข็งแรงนะครับ นี่คือกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรง กิจกรรมลดงบประมาณของกระทรวงสาธารณสุขได้เป็นอย่างดีนะครับ เยี่ยมมากๆเลย ดูแลสุขภาพกันนะครับ เพราะสุขภาพคือสิ่งสำคัญยิ่งนะครับ สำหรับตัวเราเองเนาะ ขอให้ทุกคนแข็งแรง แข็งแรง